ครับสวัสดีครับ อะไรที่ทำให้ลุงพลกับแก๊งยูทูบเบอร์ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะทำเงินจาก YouTube ได้ง่ายๆนะฮะ ความลับเนี่ยลุงพลไม่อยากบอกหรอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นแนวทางนะฮะ คลิปเนี่ยจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะสร้างรายได้จาก YouTube ซึ่งเป็นแนวทางของการทำเงินในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ประกอบขึ้น ในปรากฏการณ์ทางสังคมที่บ้านกกอกแล้วก็เรื่องของลุงพลเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ แล้วตอนหลังก็จะมีคดีต่างๆนี่ก็คือเอาเป็นว่าในส่วนของคดีทั้งหลายนี่นะทั้งคดีแรกกับคดีที่ตามมาตอนหลังที่เกี่ยวข้องกับลุงพลทั้งหลายนี่นะครับ อย่างที่2ก็คือวิถีชีวิตที่มันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง อย่างที่3ก็คือข่าวแล้วก็ดราม่าต่างๆที่สื่อทั้งหลายนี่นะขยี้ข่าวกันอยู่ทุกวันนี่นะครับ3ส่วนนี้แหละครับที่มันประกอบขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมในปัจจุบัน แล้วก็มันมีเรื่องราวข่าวสารที่จะเล่าอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าในวันนี้นะผมจะพูดถึง การทำเงินจาก YouTube ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านกกอกแล้วก็ลุงพล3เรื่องที่ว่านี่มีเรื่องของวิถีความเชื่อแล้วก็ไสยศาสตร์ที่ มันเป็นตัวไปเติมสีสันได้อย่างมีรสชาติแล้วก็จัดจ้านแล้วทำให้มีชีวิตอีกแบบที่ทำให้เห็นความเป็นอยู่ของวิถีชีวิตอย่างชาวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีอะไรบ้างฮะ อย่างกรณีของลุงพลเนี่ยอย่างตอนที่ผมพยายามผมเล่าเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นแต่จะไม่ลงรายละเอียดนะเพื่อท่านจะได้เห็นวิถีของความเชื่อและไสยศาสตร์นะอย่างกรณีของครอบครัวชมพู่ ที่นัดลุงพลเนี่ยไปดื่มน้ำสาบานร่วมกันเนี่ยนะครับที่วัด ถ้ำภูผาแอกเนี่ยนะฮะ ซึ่งเพื่อต้องการที่จะไปสาบานว่าตนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย ลุงพล ไม่ยอมดื่มน้ำสาบานด้วยนะฮะ แล้วก็สาบานด้วย ถ้อยคำที่ไม่ใช่เป็นถ้อยคำเดียวกับที่ทาง พ่อแม่น้องชมพู่เป็นคนสาบานเนี่ยนะครับ ในขณะที่ลุงพลเองเนี่ย ในตอนที่สาบานเนี่ยนะก็มีการปักธูปกับหัวนะฮะ คือแทนที่จะเอาก้านด้านท้ายเนี่ยเอาหัวธูปเนี่ยปักแล้วก็มีการหันไปคว้าถ่านไม้มาเคี้ยวด้วยเนี่ยนะครับซึ่งแกมาบอกตอนหลังว่าไอเนี่ย หมอปลาเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ทำอย่างนี้เพื่อแก้คุณไสยถ้าเกิดมีคนมาทำของใส่ตัวลุงพลเนี่ยนะ ในขณะที่ลุงพลเองเนี่ยตอนหลังเนี่ย ก็ หมอปลาก็โกรธก็เลิกคบกันไปเพราะว่าลุงพลเนี่ยแกไประแวงหมอปลาจนมีปัญหากันนี่นะแกไประแวงว่าหมอปลาเนี่ยจะเป็นคนทำคุณไสยใส่แกเนี่ยแหละก็เลยเลิกคบกันอันเนี้ยมันก็สะท้อนถึง ความเชื่อวิถีชีวิตตรงนี้เนี่ยนะแล้วแกเป็นคนที่ไปชอบอาบน้ำมนต์ไปสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะแล้วห้อยเครื่องรางของขลังต่างๆนี่อย่างหมอปลาก็ให้ในอย่างที่แกบอกว่าแกยังห้อยอยู่ที่คอเนี่ยก็คือเบี้ยแก้แล้วก็ยนโสรสเนี่ยนะยังไงนี่ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วแกก็เป็นตอนหลังเนี่ยแกก็มาสร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนเพราะแกมีความเชื่อเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สร้างรูปปั้นพญานาคสูงถึง7 เมตรที่มันมีปัญหาทั้งเจ้าแม่ตะเคียนทั้งพญานาคแล้วตอนนี้มีปัญหาเรื่องคดีที่โดนแจ้งความดำเนินคดีอยู่เนี่ยนะครับ ในขณะที่พระพลที่วัดดานพระอินทร์เนี่ยนะชื่อพลเหมือนกันเนี่ยพระอาจารย์พลเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ทัก ลุงพลเนี่ยนะบอกว่าลุงพลเนี่ยมีเชื้อสายพญานาค มาจากพระรูปนี้นะฮะ ไอ้นี่ก็คือเป็นที่มาทั้งหลายที่ทำให้ลุงพลไปสร้างพญานาคขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ มันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่คนกำลัง เฝ้าติดตามดูเนี่ยว่าไอ้ความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยนะคือคำสาบานอีกกรณีหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับญาติ พ่อแม่น้องชมพู่อะไรเนี่ยนะก็คือคำสาบานเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปี63เนี่ยนะครับไปสาบานที่วัดพระธาตุพนมวรวิหาร ลุงพลไปสาบานอย่างนี้ครับ ลุงพลบอกว่าหากข้าพเจ้าทำผิดต่อชมพู่จริงขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้าและขอให้มีอันเป็นไปในเร็ววัน ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ พอมาณวันเนี้ยก็มีหลายคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าเริ่มเห็นอาการออกมาบ้างแล้วเนี่ยไอ้ในความเป็นไปเนี่ยนะ แล้วก็หลังจากที่ไปสาบานที่วัด พระธาตุพนมวรวิหารเมื่อเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาปี63นี่นะครับลุงพลก็เคยไปที่วัดหงส์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จะไปนมัสการหลวงพ่อที่วัดนี้เนี่ยนะครับทีนี้หลวงพ่อเนี่ยก็เข้าใจว่าจะมาสาบานมันสื่อสารกันยังไงผมก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่พอปรากฏว่าพอไปถึงนี่ลุงพลแกไม่ยอมสาบานแกบอกมาขอพรเฉยๆคือมันก็ พระก็เลยอาจจะงงนิดหน่อยเพราะเตรียมพวกอะไรต่างๆที่จะใช้สำหรับสาบานไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนหลังก็มีชาวบ้านมาพูดกับสื่อเนี่ยมาบอกว่า วัดเนี่ยคือวัดหงส์เนี่ยนะครับเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะฉะนั้นใครที่สาบานแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ตามนั้นเนี่ยมีอันเป็นไปทุกราย ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่า <laughs> เรื่องนี้หรือเปล่านะที่ลุงพลไม่กล้าสาบานเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ คร่าวๆที่จะสะท้อนให้ท่านได้เห็นภาพทั้งหลายว่าลุงพลเนี่ยแกมีความเชื่อมีวิถีชีวิตอยู่กับเครื่องรางของขลังเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันก็กลายมาเป็นสีสันที่เกี่ยวข้องกับ YouTube ส่วนหนึ่งที่มันทำให้ YouTube ไม่ว่าจะเป็นของลุงพลเองหรือว่าของกลุ่ม YouTube ที่มาเกี่ยวข้องกับลุงพลเนี่ย มันทำให้มีเรื่องราวที่ติดตามได้มากขึ้นเนี่ยนะทีนี้ถ้าทำช่อง YouTube เนี่ย ทำยังไงแล้วก็รายได้มาจากไหนเท่าไหร่นี่นะ ผมว่าผมคงไม่ต้องแนะนำนะครับช่อง YouTube ของลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ยนะที่ชื่อช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ย อันเนี้ยเป็นช่องที่มีคนติดตามเยอะมากณวันที่ผมนั่งคุยนี่นะครับ ก็ กำลังจะปลายเดือนมกราแล้วเนี่ยนะ มีผู้ติดตามหรือว่ามีคนที่กด Subscribe แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 334,000 กว่ารายนะครับ ลุงพลกับป้าแตนเริ่มทำช่อง YouTube นี่หลังจากที่เป็นมีคดีความเรื่องน้องชมพู่เสียชีวิตมาก็หลายเดือนนะเพราะมาเริ่มทำเนี่ย เริ่มสมัครทำ YouTube เนี่ยนะเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมปี 2563 เนี่ยนะ ถ้านับมาถึงวันที่ 25 เดือนมกราคม 2564 เนี่ยก็ 5 เดือนเต็มๆกับอีกหน่อยนึง มีจำนวนยอดวิวจากทุกๆคลิปที่โพสต์ขึ้นช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ยมีคนติดตามดูถึง 31 ล้าน4แสนกว่าวิวนะครับเยอะมากนะครับคือเฉลี่ยนี่5เดือนเต็มเนี่ยมันตกเดือนหนึ่ง6ล้านกว่าวิวนะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นที่มาของรายได้ที่ลุงพลเองก็ไม่อยากบอกนะ ซึ่งรายได้ส่วนนี้เนี่ยนะผมประเมินจากข้อมูลเท่าที่ผมพอจะมีประสบการณ์อยู่นี่นะครับ รายได้ส่วนนี้นี่น่าจะมากกว่า 600,000 บาท ที่ลุงพลได้จากการทำช่อง YouTube ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงปัจจุบันณวันที่ผมกำลังนั่งคุยเนี่ยนะครับ อันนี้ประเมินแบบ กลางๆกลางๆต่ำๆนะครับซึ่งรายได้ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็แน่นอนแหละได้มาจากโฆษณาที่ YouTube ปล่อยเข้ามาแล้วก็มีส่วนแบ่งให้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าส่วนที่เกี่ยวกับรีวิวสินค้าอะไรต่างๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มี รายละเอียดตรงนั้นซึ่งการรีวิวสินค้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้จ้างกับผู้รับจ้างก็คือเจ้าของช่องเนี่ยจะตกลงกันว่าจะให้ราคากันเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ ในขณะที่ช่องยูทูบเบอร์อื่นๆที่มาร่วมทำที่เป็นเหมือนแก๊ง YouTube ที่มาเป็นพันธมิตรกับ ลุงพลเนี่ยอันนี้อธิบายอย่างนี้นิดนึงว่าบางสื่อก็บอกว่ามี30ช่องบ้าง40ช่องบ้าง50ช่องบ้างนี่นะ อันนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไมคราวที่แล้วเนี่ยผมพูดเหมือนกับว่าไม่ได้รู้ตัวเลขที่แน่นอนนี่นะ จริงๆเรื่องกี่ช่อง30หรือ40 50มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับในการที่จะพูดเรื่องต่างๆตรงนี้เนี่ยนะ แต่ว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าช่องเหล่านี้เข้ามาทำอะไรแล้วมีรายได้ยังไงเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับลุงพลนะ ทีนี้ในประเด็นที่ผมจะพูดตรงนี้ก็คือเรื่องรายได้ของช่องยูทูบเบอร์อื่นๆเนี่ยน่าจะแต่ละรายเนี่ยน่าจะไม่ถึงหลักแสนบาทต่อเดือนนะ เพราะเท่าที่ผมไล่ดูเบื้องต้นนี่นะครับ ยอดวิวกับยอด Subscribe เนี่ยไม่ได้มากเท่าของลุงพลหรือว่าจะมีบางช่องมากเท่าของลุงพลเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าประเด็นตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับประเด็นก็คือว่า ของลุงพลเนี่ยมีคนติดตามเยอะมากน่าจะมีรายได้มากกว่ายูทูบเบอร์คนอื่นๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับยูทูบเบอร์อื่นๆเนี่ยอาจจะมีหลักพันเป็นหลักหมื่นแต่ผมมองว่าไม่น่าจะถึงหลักแสนบาทอันนี้รายได้ต่อเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้ ถือว่าเป็น โอกาสในการทำเงินจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะไล่ต่อให้ฟังนะว่าการที่จะมาทำช่องตรงเนี้ยทำไมถึงมีคนติดตามดูเยอะเพราะอะไรยังไงแล้วมันเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนที่สนใจอยากจะทำช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ไม่จำเป็นต้องไปทำกับลุงพลนะหมายถึงว่าคุณจะไปทำที่ไหนก็ได้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่แนวทางทั้งหมดนะเพื่อให้ท่านไปทำเนี่ยทีนี้สิ่งสำคัญที่มันจะทำให้มีรายได้แล้วให้คนติดตามดูเยอะเนี่ย มันสำคัญอยู่ตรงไหน อันนี้คือสิ่งที่คนทำ YouTube ควรจะต้องรู้อย่างมากเลยเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่จะเอามาโพสต์ออกให้คนได้ดูคลิปหรือว่าจะไลฟ์สดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับไอ้ตรงนี้แหละถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆและถัดมานี่ก็คือวิธีการในการถ่ายทำหรือว่างาน production เนี่ยนะการถ่ายทำการนำเสนอ วิธีการเล่าเรื่องหรืออะไรต่างๆพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่ทำให้คอนเทนต์นะหรือว่าเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยน่าติดตามหรือไม่แต่ว่าถ้ามาดูของลุงพลกับบรรดา ยูทูบเบอร์ที่เป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊งยูทูบเบอร์ที่ไปร่วมอยู่กับลุงพลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ แม้กระทั่งลุงพลก็เถอะครับตอนเริ่มต้นนี่คือเขา พูดง่ายๆว่าคุณภาพเรื่อง production เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยก็คือถ่ายธรรมดานี่แหละยิ่งคลิปแรก ของลุงพลนี่ <laughs> ป้าแตนถ่ายเองนี่2 นาทีกว่าๆนี่ไอ้นั้นถ่ายกันง่ายๆมากแล้วก็อัพขึ้น YouTube เลยเนี่ยนะไม่ต้องไปมีสนใจเรื่อง production การตัดต่ออะไรให้มัน น่าดูน่าอะไรไม่ต้องเลยนะแล้วส่วนใหญ่หลายช่องที่เป็นพันธมิตรของลุงพลเนี่ยนะก็จะประมาณเดียวกันนั่นแหละก็คือถ้าถ่ายก็ถ่ายไปเลยแล้วก็ตัดจบแล้วก็อัพขึ้นอะไรทำนองนี้เนี่ยนะ อันนี้แหละครับ ทีนี้ เรื่องราวของบ้านกกอกกับลุงพลเนี่ย คนติดตามดูเยอะ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูทีละอย่างนะ แต่ว่าตัวสำคัญตัวหนึ่งเนี่ย เรื่องราวของลุงพลกับบ้านกกอกเนี่ยนะ พอมันเป็นข่าวดังขึ้นมาเป็นอะไรเยอะๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรื่องราวตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับเรียลลิตี้โชว์ไกลๆกึ่งๆนะฮะทำไมกึ่งๆฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นถ่ายทอดสดพอถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเรียลไทม์ก็คือเป็นเหมือน สถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงณเวลานั้นเนี่ยนะมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ไม่เป็นเรียลไทม์เนี่ยกึ่งๆที่ว่าก็คือบางส่วนก็จะเป็นคลิปเสียเยอะเนี่ยนะมันก็จะอาจจะไม่ได้สดไม่ได้เป็นการไลฟ์สดไม่ได้เป็นเหตุการณ์จริงนะเวลาที่กำลัง ออกอากาศอยู่นี่นะ แล้วก็พอช่องอมรินทร์กับไทยรัฐนี่ขยี้ข่าวทุกวัน มาเป็นหลายเดือนแล้วนี่นะนักข่าวเกาะติดที่บ้านกกอกทุกวันเนี่ยนะมันก็กลายเป็นดราม่า เรื่องราวต่างๆติดตามมาเยอะแยะเนี่ยนะมันก็เป็นลักษณะกึ่งๆเรียลลิตี้โชว์อย่างที่ว่าไปโดยอัตโนมัติเนี่ยนะมันก็มีเรื่องราวชีวิตเป็นดราม่าเป็นอะไรกันต่างทะเลาะกันมั่งเนี่ยนะมีปัญหามีการ ตำรวจมาแถลงข่าวมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะเรียกลุงพลไปสอบมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นความเคลื่อนไหวต่างๆที่เป็นชีวิตจริงเรื่องราวชีวิตจริงแล้วมันเป็นคดีความนี่นะ พอลุงพลดังเนี่ย ถัดมาไม่กี่เดือนเนี่ยนะพอลุงพลเริ่มดังเนี่ยมันเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า ช่องทีวีขยี้ข่าวทุกวันก็ว่าไปแต่ช่องทีวีเนี่ยเขาจะมีเวลาจำกัดในแต่ละวันเนี่ยนะก็กลายเป็นว่ามันก็เกิดยูทูบเบอร์ จากต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักข่าวส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่เก่าในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านที่ไม่เคยทำ YouTube ก็มาฝึกก็มาหัดทำกันตรงนั้นเพราะว่า ทำแล้วเนี่ยหลายคนทำแล้วเนี่ยมันก็มีคนติดตามดูเยอะแล้วก็ได้ตังค์เนี่ยนะลุงพลทำแล้วก็ได้ตังค์เนี่ย มันก็เกิดทั้งลุงพลทั้งรายอื่นๆอย่างที่ผมเล่าแหละว่าลุงพลเนี่ยมาเริ่มเปิดช่อง YouTube ก็14 สิงหาคมปีที่แล้วนี่นะครับ ทีนี้ พอเกิดช่อง YouTube ขึ้นมานี่แน่นอนแหละครับอย่างที่บอกฮะมันต้องมีคอนเทนต์ถ้าไม่มีคอนเทนต์เนี่ยคนก็ไม่ดู ถ้าไม่มีคอนเทนต์ดีๆคนก็ไม่ดูไม่มีคอนเทนต์ที่น่าติดตามที่มีชีวิตชีวามีสีสันคนก็ไม่ตามดู ทีนี้พอมีช่องต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะมันก็เกิด คอนเทนต์ทุกวันไปถ่ายกันทุกวันถ่ายกันทั้งวันนะไลฟ์สดกันก็มีเป็นคลิปก็มีเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่มี ยูทูบเบอร์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องราวทั้งที่บ้านกกอก แถวบ้านลุงพลเรื่องชีวิตลุงพลเนี่ยนะอย่างคลิปแรกของลุงพลเนี่ยลุงพลกินข้าวกับไข่ดาวแต่ผมจำไม่ผิดป้าแตนถ่าย ตอนนี้คนดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยยาวแค่2 นาทีกว่าๆลุงพลนั่งกินข้าวเนี่ยนะคนดูไป2 ล้านกว่าวิวแล้วครับ แค่ลุงพลนั่งกินข้าวนี่นะฮะและตอนหลังนี่ สิ่งที่มันทำให้มีสีสันมีชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ยนะก็คือตอนที่อุ๊บ วิริยะเนี่ยนะ เข้าไปเกี่ยวข้องจินตหรา พูนลาภ เข้าไปเกี่ยวข้องก็มีการร้องเพลงหมอปลาเข้าไปเกี่ยวข้องนี่ก็3 คนนี้เนี่ยไปเพิ่มชีวิตชีวาเพิ่มสีสันให้อย่างมากมายมหาศาลนี่นะกิจกรรมสารพัดก็ตามมา กิจกรรมอะไรบ้างครับที่ตามมาเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เห็นว่ามันมี ชีวิตของลุงพลเปลี่ยนไปเนี่ยนะส่วนใหญ่มันก็ตอนนี้มันก็จะเริ่มไปเกาะอยู่กับลุงพลแล้วนะเพราะลุงพลเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญที่เกิดกลายเป็นคนดังขึ้นมาเนี่ย ชีวิตลุงพลเปลี่ยนไปยังไงมัน ไอ้ที่ชีวิตลุงพลเปลี่ยนไปนี่แหละครับ มันสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับลุงพลเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหาเป็นคลิปชั้นยอดเลยนะเช่นอะไรฮะ คุณอุ๊บ อะไรฮะคุณอุ๊บพาลุงพลไปเดินแบบ จากคนชาวบ้านธรรมดากลายเป็นนางแบบลุงพลป้าแตนเนี่ยเป็นนายแบบนางแบบไปเดินเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องแปลกใหม่เนี่ย ลุงพลร้องเพลงกับจินตหราอย่างเงี้ยเพลงเต่างอยอย่างเงี้ยเพลงอื่นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เคยมีใครนึกคิดอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยตัวลุงพลเองก็คงไม่เคยนึกเคยคิดว่าตัวเองจะมีชีวิตแบบนี้นะพอมีคนติดตามเยอะๆเราเห็นเรื่องราวแบบนี้มันมีความสนุกมันมีสีสัน มันมีความ รอยยิ้มมันมีอะไรต่างๆที่มันน่าตื่นตาตื่นใจน่าติดตามเนี่ยนะ แล้วตอนหลังในเรื่องราวมันก็เดินต่อไปมีการบริจาคเงินมีการอะไรต่ออะไรเกิดมีการสร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมา คนก็ไปกราบไหว้กัน แล้วท่อนไม้มาผูกผ้าสีมาอะไรเนี่ยที่เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมันภาพมันก็ได้บรรยากาศของความ น่าเชื่อความขลังแบบชาวบ้านไปอีกแบบเนี่ยนะแล้วก็มีการสร้างพญานาคสูง7 เมตรเนี่ยแล้วก็ยาวเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเนี่ยนะซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะแต่ว่าไอ้ความสวยงามของพญานาคที่ช่างเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันแล้วเวลาตัดกับภาพ เย็นๆค่ำๆเนี่ยนะถ้าถ่ายให้เห็น background ที่มันดูสลัวๆมืดๆหน่อยเนี่ยมันดูโอ้โหแบบ ทั้งอลังการทั้งน่าทึ่งทั้งขลังด้วยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกนะมันก็เลยเกิดบรรยากาศเป็นอะไรต่างๆที่มีชีวิตชีวาเนี่ย ทีนี้ ไอ้ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี่เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยถ้าในทางธุรกิจในทางการตลาดนี้เขาถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยมันสุดยอดยังไงครับเพราะว่า ในทางธุรกิจในทางการตลาดนี่ การมีอีเวนต์ต่างๆเหล่านี้กิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแปลกใหม่แล้วน่าสนใจน่าติดตามและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กับชาวบ้านคนชาวบ้านอย่างลุงพลอย่างป้าแตนเนี่ยนะถ้าในทางธุรกิจทางการตลาดนี้ก็ถือว่ามันเป็นอีเวนท์ที่สุดยอดมากมันสร้างการติดตามคนที่เป็นลูกค้าคนที่เป็นแฟนคลับก็เหมือนกับลูกค้าเนี่ยนะครับก็ติดตามสนใจอยากที่จะสนับสนุนโอนเงินบริจาคต่างๆส่งของส่งอะไรมาให้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอีเวนต์นั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จมีชีวิตชีวาแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้เกิดความเคลื่อนไหวทางด้าน การตอบรับถ้าในเชิงธุรกิจนี้ก็คืออาจจะเกิดยอดขายเกิดการเข้าร่วมกิจกรรมทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะ ไอเนี้ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น โดยที่ ลุงพลเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันเกิดจากการ control โดยธรรมชาติของคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องนี่นะ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่มันเป็นอีเวนต์อีกด้านหนึ่งเนี่ย เป็นกิจกรรมอีกด้านหนึ่งที่ลุงพลไม่ต้องการแต่ว่ามันก็ไปเพิ่ม สิ่งที่ไปทำคอนเทนต์ได้ออกมาอย่างดีด้วยเนี่ยก็คือ คดีความต่างๆเนี่ยพอถึงแต่ละจังหวะนี่นอกจากตอนที่ปีที่แล้วนี่นะ ตำรวจเรียกลุงพลไปสอบหลายรอบแล้วก็พอเว้นช่วงไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็มีความคืบหน้าตำรวจก็ เรียกตัวลุงพลเนี่ยแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยไปเข้าเครื่องจับเท็จนี่นะมันก็เกิดเป็นข่าวเกิดเป็น movement ใหม่ๆขึ้นมามันก็สามารถที่จะทำคลิปทำอะไรต่างๆแล้วอยู่ๆคุณอัจฉริยะ ก็มาแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เข้าไปสอบไปอะไรต่างๆแล้วก็มาทะเลาะกันนักข่าวอีกเนี่ยนะมันก็เกิดเป็นอีเวนต์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วอาจจะไม่ต้องการกันแล้วแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอีเวนต์เป็นกิจกรรม เป็นเรื่องราวที่ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีฆาตกรรมคดีต่างๆที่คนอื่นมาแจ้งความเอาเรื่องลุงพลเนี่ยนะหรือเรื่องความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ข่าวดราม่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยนะ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันคือวัตถุดิบชั้นดีในการที่จะทำคอนเทนต์ ให้กับช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นจะมี Facebook ด้วยก็ยิ่งดีนี่นะไอ้เรื่องพวกนี้มันมีชีวิต มันมีสีสัน มันจัดจ้าน มันหลายเรื่องมันลี้ลับนี่นะชวนติดตาม แล้วก็แปลกใหม่ แล้วบางเรื่องเนี่ยยังไม่จบอย่างคดีความอย่างเงี้ยมันต้องไปติดตามต่อแล้วก็ต้องไปลุงพลจะติดคุกไหมลุงพลจะโดนหมายเรียกลุงพลจะโดนหมายจับไหมลุงพลจะถูกเอาเข้าคุกไหม แล้วตกลงถ้าไม่ใช่ลุงพลแล้วจะเป็นใครมันมีการติดตามไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับ มันมีเสน่ห์มันมีชีวิตชีวาในเชิงของการทำคอนเทนต์ โดยเฉพาะคอนเทนต์ยุคใหม่ที่มันเล่นเร็วเล่นได้กันทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวัน คนก็ติดตามกันไม่เบื่อเพราะยิ่งตามยิ่งลุ้นยิ่งสนุกไอ้ตรงนี้แหละครับ พอมันมาเป็นผสมผสานขึ้นเป็น เนื้อหาบน YouTube เนี่ยมันก็ทำให้คนติดตามเยอะ อย่างที่บอกความมีเสน่ห์ความน่าติดตามต่างๆเนี่ยพอคนติดตามเยอะเนี่ย ยอดวิวมันก็เยอะยอดวิวมันก็เยอะเนี่ย มันมีผลต่อ รายได้โฆษณาที่ YouTube ปล่อยเข้ามาแล้วก็มีส่วนแบ่งให้กับเจ้าของช่องแต่ละช่องเนี่ยลุงพลเขาได้เงินเยอะจากตรงนี้แหละครับที่เกี่ยวกับ YouTube นี่นะทั้งเรื่องของโฆษณาจาก YouTube นี่นะนี่เรื่องของสปอนเซอร์หรือว่าการรีวิวสินค้าไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ช่องธรรมดาทั่วไปเนี่ย ถ้าท่านที่ดูอยู่เนี่ยแล้วอยากจะทำช่องแล้วอยากจะหาคอนเทนต์ที่มันมีชีวิตชีวาแบบนี้ที่มันสนุกหรือว่ามันตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้ก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องไปทำกับลุงพลเนี่ยท่านลองไปดูสิ่งแวดล้อม รอบตัวหรือว่าในพื้นที่ในจังหวัดที่ท่านอยู่เนี่ยมันมีอะไรต่างๆให้ทำเยอะแยะเพราะฉะนั้นทีนี้โฆษณารายได้เนี่ยท่านจะได้จากไหนนอกจากโฆษณาแล้วเนี่ยมันก็จะมีถ้าท่าน เก่งที่จะหาสินค้ามารีวิวมาแนะนำหรือว่าหาสปอนเซอร์มาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะไปทำเงินทำรายได้จากตรงนั้นเนี่ยเป็นช่องทางโอกาสทำเงิน ยุคใหม่ ด้วย เครื่องมือใหม่ๆ อย่าง YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook ด้วยก็ได้เนี่ยนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ นี่คือสิ่งที่ เอาจากเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านที่บ้านกกอกอย่างลุงพล และก็กลุ่มยูทูบเบอร์ต่างๆ มาเล่าให้ท่านได้เห็นภาพและเข้าใจเพื่อที่จะ ไปหาโอกาสที่จะทำเงินให้กับตัวเองได้นะครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ